เราจะ test การเล่นตัว Client นะหรือ Emulator ที่เป็น แอล ดี Player กับตัว ROX พี ซี Client Base แอล ดี Player นะ ว่าความแรงความอะไรมันแตกต่างกันแค่ไหน โดยที่ผมปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ทั้งสองตัวนะครับ ก็คือเปิดคนด้วย สิบ คน แล้วลองล่าบอสดูปรับต่ำสุดหมดนะ เพราะปรับสูงไม่น่าไหวอะ่ะ เอาจริงอ่าเดี๋ยวโชว์ frame rate ด้วยด้านซ้ายบนนะครับ อ่า frame rate ด้านซ้ายบนนะ สามสิบ ประมาณตรงนี้ ตรงนี้ผมเปิดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าลื่นไหม ตอนนี้ประมาณ สามสิบ เนาะ frame rate ด้านซ้ายบนนะฮะสามสิบ สิบ สามสิบ สิบ สามสิบ นะ อันนี้ผมเปิดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ setting ใน แอล ดี นะ นี่นะฮะ นี่นะ ผมเปิดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะครับ ของ แอล ดี นะ อันนี้ของ แอล ดี ก่อนนะ แอล ดี Player นะ อ่าแบบ emu ตัวหนึ่งอะโอเคป่ะ เออ แล้วลองดูว่าเดี๋ยวเราให้เพื่อนตอบแล้วกัน ว่าความรู้สึกเป็นยังไงนะ อันนี้ล่า King Dame King Dame อุ้ยโทษไว้นี้ก่อน เปิดคนอยู่ทั้งหมดสิบคนนะครับ เปิดสิบคน แล้วเรามาดูกันว่า เออ มันต่างกันแบบรู้สึกได้หรือเปล่า เอา feeling เพื่อนๆตอบในช่องด้วย แล้วก็เอาความรู้สึกของผมด้วย ที่ผมเป็นคนเล่นเนาะ เอาวัดกันด้วยความรู้สึกกันแหละ เดี๋ยวขออนุญาต login เปลี่ยน sub แป๊บนึงนะ ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นตัว ROX พี ซี Client นะครับ ปิดละ เดี๋ยวเราจะเข้าเป็น ROX พี ซี นะครับ ของ ROX เวอร์ชัน พี ซี นะ quotation เยอะๆ เออ quotation ไว้เยอะๆนะ เรามาอยู่ใน ตอนนี้เรามาอยู่ใน emu ของ ROX พี ซี Client นะครับ เรามาดูกันว่าความลื่นความแหลกเป็นยังไงแล้วให้เพื่อนๆเป็นคนตัดสินนะ อ่า เปิดสิบคนเหมือนกันนะ เรียบร้อย ค้าง เหมือนจะค้าง ค้างใช่ไหม ค้างไปแล้วหน้าจอผมฟีด เปิดใหม่ก่อน เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เมื่อกี้ค้างนะ พัดฟิล อ่ะ ลองดูตัวนี้ครับ ตัวนี้น่าจะเดือดหน่อยเพราะคนน่าจะเยอะขึ้น มีการต้งการเต้นด้วย ดูว่า frame rate เหลือเท่าไหร่ สามสิบ เฟรม เปิดคนสิบคน นะครับ เปิดสิบคน เหลือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เฟรม แล้วลองวัดกันละฮะว่ากับตัวเมื่อกี้ มันเป็นยังไงนะ ความรู้สึก ให้เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะ แล้วถ้าเราปิดคนล่ะ เราปิดคน ก็จะลื่นขึ้นพอสมควร จะเปิดคน นั่นแหละ ตามนั้น เดี๋ยวลองเพื่อนๆลองดูแล้วกัน คืออาจจะต้องเทสมากกว่าหนึ่งวัน คิดว่านะ เพราะว่า Emulator เนี่ย ไม่ชัวร์ว่าเวลาเปิดไปนานๆมันจะนี่ปะใช่ปะเวลาใช้ไปนานๆมันจะมี crash มี clear cache อะไรอย่างงี้ปะวะ เกี่ยวปะมันจะทำให้หน่วงปะประมาณนี้อืมในวันแรกที่เกมมันเปิดให้โหลดนะ ROX พี ซี ที่เกมมันเอ่ยถึงเนี่ยนะครับ มันคืออะไร มันใช่จริงๆไหม พี ซี ดอท อี เอ็กซ์ อี อะไรเงี้ย ไม่ใช่นะตอบก่อนนะ ไม่ใช่ มันคืออะไรใช่ไหม ถ้าเราจะต้องบอกมันน่าจะเรียกว่า customize ผมก็ไม่เรียกไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ แต่ถ้าจะเอามาประยุกต์เรียกกันเชื่อมโยงกันเป็นศัพท์ศัพท์เฉพาะไม่น่าจะมี น่าจะเรียกว่า customize emulator แปลว่าเวลาอ่านแล้วตรงนี้ผมท้าอ่าผมไอ้นี่ก่อน เวลาคุณดาวน์โหลดมาเนี่ย คุณจะได้ไฟล์ .rox exe มาใช่ไหม แล้วคุณก็ลง install อะไรเงี้ย การลง install ของมันก็คือการแตกไฟล์นะครับ ไม่ใช่เป็นการ install ที่ลงเข้าไปอยู่ในเครื่องจริงๆอะไรเงี้ย เป็นการแตกไฟล์เหมือน อาร์ โอ แต่มันไม่ใช่ อาร์ โอ นะ ไม่ใช่แบบแยกเป็น .exe แบบ อาร์ โอ ทีนี้พอแตกไฟล์เสร็จเพื่อนๆก็จะได้ได้แบบนี้มา มันก็จะเป็นไฟล์เกมอย่างเงี้ย นี่คือตัวโฟลเดอร์ของเกม ROX พี ซี มันเป็น Customize Emulator คืออะไร ตัดนู่นตัดนี่ออก ตัดฟีเจอร์นั้น ตัดฟีเจอร์นี้ออก อย่างเช่นแบบไม่มี Internet Explorer ไม่มี เอ็ม เอส เอ็น อะไรอย่างนี้ เพื่อที่ให้มันเบาขึ้น ให้มัน มันเบาอ่ะ อ่า มันไม่ต้องรันอะไรมั่วซั่วเยอะ Registry มีการ modify registry ด้วยก็คือให้มันเบาที่สุด มันคือเวอร์ชัน พี ซี นะครับ ผมไม่ค่อยอยากเรียกแบบนี้เลยเอาจริงๆนะ ไม่ค่อยอยากเรียกแบบนี้เลย ตัว Data มันอะ based on แอล ดี player ชัดๆเลย คือเพื่อนๆเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นคำว่า แอล ดี player อยู่ในนี้นะครับ ถ้าเราไปเปิดโฟลเดอร์ แอล ดี เนี่ย แล้วเรามาเทียบไฟล์กันเราก็จะเห็นนะครับ ว่ามันเหมือนกันเลย อันนี้โฟลเดอร์ แอล ดี player เนี่ยครับ ด้านขวามือนะ ด้านซ้ายมือคือโฟลเดอร์ของ ROX พี ซี Client อยากจะ quotation ตลอดเวลา ก็สังเกตว่าเหมือนกัน รูป Bug Report ก็ยังมีเหมือนกัน เป๊ะๆนะครับ มันก็จะตัดฟีเจอร์บางอย่างออก อย่างเช่นอะไรบ้างที่ตัดออกที่ผมนึกได้ตอนนี้แล้วกันนะ ก็มีโคลนจอ อย่างเช่นว่าเราเปิด สาม จอแล้วก็ sync อ่ะเรียกว่า sync โทษ เรียกว่า sync ตัวเมาส์ใช่ไหมเวลาเราคลิกจอที่ หนึ่ง มันก็จะไปคลิกจอที่ สอง จอที่ สาม ให้ด้วย ซึ่งตัว ROX ตัดระบบนี้ออกไม่มีนะ ไม่เห็น อ่า ไม่มี แล้วก็ตัดจิปาถะต่างๆด้วยนะครับ ทีเนี้ยไปที่เรื่อง อ่าเรารู้แล้วว่าตัว ROX พี ซี Client เนี่ย มัน based on แอล ดี ซึ่งวิธีแก้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมก่อนแล้วกันนะ แต่มันก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เก๋เอาจริงๆ ผมว่ามันไม่ถึงหรอกนะครับ มันเนี่ยขนาดแค่ยืนเมืองธรรมดายังแค่ เก้าสิบ เองเห็นไหมอ่าแต่มันก็อาจจะทำให้ในแง่ของเปิดไอคอนปิดไอคอนแบบว่าเลื่อนๆอะไรเงี้ยก็จะดูลื่นขึ้น ดูลื่นตาขึ้นตรงแบบว่าตัวส่วน ยู ไอ ตัวส่วนที่มันเป็นเล็กน้อยนะ แต่เวลาล่าบอสเนี่ยก็เหมือนเดิมอยู่ดีนะครับ อ่ะ ก็ไปที่ วี เอ็ม เอส conf อ่า config ป่ะ แล้วก็ ROX หนึ่งพัน config นะครับ แล้วก็เปิดด้วย Notepad นะฮะเปิดด้วย Notepad เพื่อนๆจะเห็นตัวนี้ basic setting fps ให้แก้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แค่นั้นเพื่อนๆก็จะได้ ROX ของ พี ซี Client อ่ะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วเอาความรู้สึกของผมก็ถามว่าลื่นกว่าไหม ลื่นกว่า ลื่นกว่า แต่มันเป็น พี ซี ไหม เรียกว่า พี ซี ไหมอ่ะ ไม่ ถามว่าลื่นกว่าเพราะอะไร เพราะมันตัดฟีเจอร์ออกไง ถูกไหม มันเป็น fact อ่ะ ก็ต้องลื่นกว่า แต่ลื่นกว่าเยอะไหมอ่ะ ก็ไม่น่านะ ก็ไม่น่า อืม เดินธรรมดาโอเค แต่ถ้าจะล่าบอส หรือจะลง เค วี เอ็ม หรือจะอะไรพวกนี้สุดท้ายนะ เดี๋ยวพอแล้วผมว่าพอมันใช้ไปนานๆคิดว่า เหมือนกันนั่นแหละ อืม คิดว่าเหมือนกันนั่นแหละนะครับ เออ สุดท้ายแล้ว อ่าความรู้สึกวันแรกที่ดาวน์โหลดมาแล้วลงแล้วใช้เลย ผมว่ามันลื่นกว่าแบบ รู้สึกได้อันเนี้ยผมว่าลื่นกว่าจริงๆ อ่าแต่ถามว่า มันลื่น เทียบเท่า อาร์ โอ โอ ไหมอ่ะเทียบค่ายคู่แข่งถูกไหม เออก็ต้องต้องเทียบ อาร์ โอ Ragnarok Origin ไม่นะครับ ถามว่าห่างเยอะไหม โอ้โหเป็นทุ่งบอกเลยว่าเป็นทุ่ง อาร์ โอ โอ หนึ่งร้อยยี่สิบเฟรม ลื่นแบบลื่น อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมยังไม่เต็ม max เลย มันก็คือ แอล ดี อะแหละ เออเป็น แอล ดี แบบ Light เออเรียกว่า Light ได้ไหม L I T E Light นะครับ Light Version ถ้าเราเล่นเกม พี ซี อยู่แล้ว หรือเราไปเล่น อาร์ โอ มา แล้วเรามาเล่น ROX พี ซี อย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งชัด เดี๋ยวนี้เล่นอยู่บน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม อยู่แล้วอะนะ ถูกไหมเออ มันยิ่งถ้าแต่ถ้าใครไม่เคยเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมแล้วใครไม่ได้เล่นเกม เอฟ พี เอส หรือใครแบบว่าไม่ได้เล่น Ragnarok Origin มา แล้วก็ใช้แต่ แอล ดี Player เลยเล่นแต่เกมมือถือบนคอมพิวเตอร์ แล้วมาเล่น ROX พี ซี อ่ะ เฮ้ย มันจะ feel good เลย ผมว่านะ อ่า มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคล ผมว่าอย่างเกมเมอร์ผมว่าหลายๆคนแหละ แบบเล่นหลายเกมเนาะ เออ มันก็ต้องอยู่ที่ user ด้วย อยู่ที่ user หรืออยู่คนเล่น อยู่ที่ player อยู่ที่คนเล่นด้วยว่า เฮ้ย เราเล่นเกมเยอะไหมใช่ไหม แต่ถ้าเล่นแค่ ROX บางคนก็ว่าเอ้ยแม่งลื่นแล้ว พอใจแล้วอะไรเงี้ย มันก็มันก็มันก็พอใจแล้วไง มันก็ว่ามันก็ลื่นกว่าจริงๆ แต่ถ้าเราเป็นเกมเมอร์เพื่อนๆ หลายๆคนก็น่าจะเล่นเกมเยอะเล่น เอฟ พี เอส เล่น Ragnarok Origin เล่น Diablo เล่นโอเล่น Counter เล่น Red Alert เล่นโอ้ยเต็มไปหมด แล้วเล่นตั้งแต่ยุค สามสิบ frame rate เป็น หกสิบ frame rate จน เก้าสิบ เฟรม ตรงสมัยนี้แม่ง หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิร์ตซ์จอให้ป่ะ มันใช้คำว่า ROX พี ซี อ่ะ ก็ก็ ROX พี ซี นะ ก็ ROX พี ซี ก็ได้วะ <laughs> ROX พี ซี ที่ <laughs> ไม่ใช่ ROX พี ซี